สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่ วัดบ้านพระซองนะคะ จังหวัดนครพนม มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทั้งห้าตนนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะให้น้องคนท้องนะคะ เป็นคนขอตัวเลขจากเจ้าแม่ตะเคียนทั้งห้าตนให้นะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็มาช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันนะคะ
ตามแม่ครัวเอา
ดี
ตามเด็กแม่ครัว
ย่างไปครับ
ก็ไปถามเพื่อนเลย
เดี๋ยวย่างไปผู้ดีทางหลังผู้ดี บ่ได้เอาธูปมาจุดแม่สะดุ้งขับนะ
ญี่ปุ่นแต่มีมั้งไอ้พอมี
ธูปตัวเลขนะ
จึงได้หลายคลิป
บอกเบิ่งวันนี้เนาะ
แม่สะดุ้งขั้นแต่จะไปขอจังไดเนาะ
เห็นแล้ว
สามบอก
นั่นเห็นแล้ว
ว่าต้องเอาถูกมาจุดเอาแหละ
สามห้า
แน่น
อืม ติดกันเลยมีสามแล้วก็ห้า
โอ้ยเสร็จแล้วครับ
เป็นสาม ห้าแต่ว่าทางถึงคือเลขเจ็ดได้
อืมแม่น
เป็นไงอย่างเนาะ สามโล
มาเบิ้งมาเบิ้ง
ไหนอะไร เลขหยัง
อืม
สามห้านะ
โอ้แม่ แมนแมนแมน สามห้าลิ สามห้าชัดเลยเนาะ
สามห้า
เออ บอส คือชัดแท้
ชัดไหม
วันนี้กล้อง นี่กล้องยังชัดครับ เนาะบอส
ตัวใหญ่เลย
ชัดเลยเนาะ
สามห้า
เออ บอส คือชัดแท้
ชัดไหม
วันนี้กล้อง นี่กล้องยังชัดครับ เนาะบอส
ตัวใหญ่เลย คนท้องรูปซ้ำ
เนาะ พอสามห้าชัดครับ ในโทรศัพท์แห่งชัดเนาะ โอ้ล่ะ ตัวแดงยิ่งครึ่งเลยเนาะ
เห็นอยู่ว่า
นะ เออสามห้าอีหลีแหละ
เอ้ยเราวิไลเฮงคักแท้
สามห้าชัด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 
คืนพืชสามแห่งสัตว์
อืม เนาะ สามก็ชัดเนาะสามสามกับห้าเนาะสาม สามห้า
สามห้าห้าสาม
สามห้าสาม ตัวแดงมันเกิงเลยเนาะ อ๋อ